เส้นทางเหมือนปูด้วยดอกกุหลาบกลีบกุหลาบ เคยผิดหวังหรือทำอะไรแล้วไม่สำเร็จบ้างไหมเล่าให้ฟังหน่อย
เงสิคะจำได้ไหมที่แบบว่าไปลงทุนแล้วก็เงินหายเงินหาย
อืม เออ
อันนั้นก็หนึ่งอันแล้ว
อืม
แล้วแต่ว่าพี่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะใช่หรือไม่ใช่แต่ที่ที่ผ่านมาตอนนี้เราก็คิดว่ามันอยู่ในจุดที่เรามี investor ที่น่ารักมากต้องพยายาม
ฟังฟังดูเนี่ยนะพี่กิ๊กก็แบบโอ้โห เส้นทางเหมือนปูด้วยดอกกุหลาบกลีบกุหลาบ ไปเจอ investor ดีๆ crowdfunding ไปเจอเจ้าชายเคยผิดหวังหรือทำอะไรแล้วไม่สำเร็จบ้างไหมเล่าให้ฟังหน่อย
เงสิคะจำได้ไหมที่แบบว่าไปลงทุน
อืม
แล้วก็เงินหายเงินหาย
เออ
อันนั้นก็หนึ่งอันแล้ว แล้วก็ที่เล่าให้ฟังเหมือนกันเนาะว่ามี
อืม
partner ซึ่งมันไม่ใช่อะค่ะ เพราะนั้นเรารู้ว่าเราเจออย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่เลือกที่จะไปอย่างนั้น อย่างเช่นที่ไป investment summit ก็มีสองสามคนนะที่มาบอกว่าเอ้ยฉันจะช่วย
อืม
raise fund ให้อยู่สิบล้าน ยี่สิบ ล้านอะไรอย่างเงี้ย ยู เอส ซึ่งถ้าเราเป็นเด็กๆเราเราก็อาจจะแบบ
ตาโต
อ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราคุยแล้วเรารู้สึกมันไม่ใช่เลยเราก็ไปทำการทำ research หน่อยไปไปไปเช็คว่าคนนี้เป็นใครเหมือน เค วาย ซี นะ know, know your customer แต่นี่คนที่เราทำ
อืม
partner ด้วยเราเช็คเฮ้ยคนนี้มันเคยแบบว่ามีปัญหาเรื่อง fraud มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เนี่ยถึงแม้จะเงินเยอะมหาศาลแค่ไหน
อืม
เราก็ไม่ยุ่งเด็ดขาด
เรามีจุดยืนชัดเจนเหมือนกัน
อ๋อแน่นอน
อืม
น้องบิ๊กถ้าเราทำงานอยู่ในเรื่องฟินเทคเรื่องการเงินนะคะ ถ้าอะไรที่มีนิดหน่อยที่เกี่ยวกับ fraud นิดหน่อยก็ไม่ได้เลย เราทำอย่างนี้ธุรกิจไม่ได้เพราะว่า regulator คนที่ให้ใบอนุญาตเราเขาจะดูอย่างละเอียดค่ะเพราะฉะนั้นเรามีประสบการณ์มาก่อน
อืม อืม
แล้วก็บางที
อืม
gut feeling อ่ะตอนเด็กๆเราอาจจะไม่มีใช่ไหมคะพอโตแล้วเนี่ยมันผ่านมาแล้วที่มันไม่ประสบความสำเร็จในการไปลงทุน
อ่า อืม
หรือว่าได้ partner ที่มันไม่ดี เราจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ เราจะรู้เลยว่า มันก็จะเหมือนกับทฤษฎีที่แบบว่าไม่ดึงดูดไหมมันก็จะ
อ่าเราเป็นคนแบบไหนเราก็จะเอาคนแบบเดียวกันเข้ามาหาเราอืม
เด้ง ค่ะแล้วแต่ว่าพี่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะใช่หรือไม่ใช่แต่ที่ที่ผ่านมาตอนนี้เราก็คิดว่ามันอยู่ในจุดที่เรามี investor ที่น่ารักมากต้องพูดอย่างยาวแล้วก็ partnership หรือว่าคนที่ support เราอย่างรัฐบาลอังกฤษเนี่ยค่ะ ผ่าน Mayor of London เนี่ยก็น่ารักมาก แล้วพอเกิดตอนนี้ของที่เจ้าชายอาหรับเนี่ยค่ะเชคอับดุลอาซิสเนี่ยทุกวันจะมีนัดอย่างนัดกับ Binance นัดกับบริษัทนู้นนี่นั่น หรือว่านัดกับ Central Bank ของบาเรนเนี่ยค่ะก็มันก็มีอะไรที่เขาทำให้เราได้มี
อืม
connection network กับคนที่สำคัญแบบนี้ เราก็อาจจะใช้ให้มันเป็นประโยชน์ เราต้องทำให้ดีที่สุดด้วยค่ะ
ก็ถือได้ว่าวันนี้มาแบ่งปันประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่กิ๊กก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังลุกขึ้นมาเป็นสตาร์ทอัพอย่างพี่กิ๊กด้วย
ค่ะ ค่ะ คือ opportunity หรือโอกาสเนี่ยนะคะ มันอาจจะเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราสามารถที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ แล้วก็เข้าไปลองดูสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ในขณะเดียวกันที่พี่กิ๊กคิดอยู่เสมอว่าเมื่อเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราจะช่วย community หรือคนที่เราแนะนำเราไป หรือว่าเราไป conference เนี่ยเราจะเอาตัวเราเองเนี่ยไป contribute หรือว่า ให้เกิดประโยชน์กับองค์กรที่เราไปเนี่ยยังไงฉะนั้นคิดว่าพอมันคิดได้ทางสองด้านแบบนี้แล้วค่ะ มันก็มันก็จะมันก็รู้สึกว่ามีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ไม่ได้แบบว่าโลกโลกสวยหรูนะแต่หมายความว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เราผ่านมา
ครับ
อย่างเช่นเมื่อวานนี้เราก็ไปเป็น judge ให้กับเด็กนักเรียนที่เป็นสตาร์ทอัพซึ่งมันรู้สึกว่าเวลาเราไป contribute ให้อย่างเงี้ยมันก็มีสิ่งอะไรตอบกลับมาว่าเออเราอาจจะได้เรียนรู้เด็กๆพวกเนี้ยซึ่งมันก็ก็ดีค่ะ อย่าคิดแบบว่า take อย่างเดียวใช่ไหมคะสิ่งที่พี่เคยบอกว่า it's a more blessing to give than to receive ก็คือเราคิดว่าเราจะให้อะไรคนอื่นเขาก่อน แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีอะไรดีๆกลับมาเอง
เอาละครับ และนี่ก็คือคุยสบายๆกับ Smile Money ครับ สนับสนุนรายการโดย KogoPAY เปลี่ยนเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่าย